One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมค่ะ คนรักสุขภาพงานนี้สงสัยต้องคิดดีๆค่ะ เพราะท่าทางปั่นไปจะอ้วนไปนะคะ ก็ดูสิ ระหว่างทางปกติเขาแค่แวะดื่มน้ำเปล่า แต่นี้ต้องแวะทานผลไม้ไทยกันด้วยค่ะ แล้วดูสิคะ เจ้าหน้าที่ก็ปลอกผลไม้กันสดๆข้างทางแบบนี้เลย แล้วเป็นผลไม้อะไรคะดูค่ะ ทุเรียนอู้ตายไขมันดิฉันจะขึ้นไหมคะ ถ้าปั่นไปทานทุเรียนไปแบบนี้
หมดไหมน่ะ
แต่นี่แหละค่ะ เห็นได้ชัดนะคะว่าประเทศไทยของเรายังคงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ผลไม้ หน้าผลไม้ทั้งทีก็ต้องมีทั้งมังคุดแตงโมเงาะให้เราได้ทานกันอย่างไม่ต้องกลัวอดเลยล่ะค่ะ ส่วนงานนี้นะคะ นักปั่นจากทั่วประเทศจำนวน 1,500 คนนำรถจักรยานคู่ชีพ เข้าร่วมกิจกรรมปั่นไปชิมไป ซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือของจังหวัดระยองค่ะ ทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวนรุกขชาติรวมถึงสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งเลือกหนึ่งในเส้นทางสายใหม่เพื่อสุขภาพให้นักปั่น ใช้เป็นเส้นทางปั่นอย่างปลอดภัยค่ะ ในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อให้ประชาชนได้ออกกำลังกาย ปลูกจิตสำนึกรักและก็หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ และประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวและวิถีชีวิตชาวระยอง เมืองแห่งผลไม้รสล้ำเลิศค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะก็ใช้เส้นทางการปั่นจักรยานบนทางเรียบ เริ่มต้นจากเขาห้วยมหาดอำเภอบ้านฉาง สู่สวนรุกขชาติอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ระยะทางรวมๆแล้วก็ 10 กิโลเมตรนะคะ นักปั่นเนี่ยสามารถจอดตามจุดลงชิมผลไม้เช่นมังคุดเงาะลองกองและทุเรียนได้ตลอดเส้นทาง อิ่มอร่อยแบบนี้ Thailand Only นะคะบอกเลยเย็นจะแสบรายงานค่ะ
One News ตรงไปตรงมา